มือช่วยเหลือกัปตัน กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ปูปู แครี่กับนักท่องเที่ยว ติดอยู่ข้างบนชิงช้าสวรรค์นั่นจ้ะ
คุณครูแซนดี้ผมจัดการเองกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
อ๋อ
ขอทุกท่านโปรดระวังผมจะพาทุกท่านลงมาทีละคน
ฮะ พ่อคะ พ่อคะ ฮะกัปตันปูปูนี่เอง
โปรดอยู่ในความสงบไม่ต้องแตกตื่น กัปตันปูปูมาช่วยแล้ว ปูนปูน
ระบบความเร็วของชิงช้าสวรรค์ล้มเหลว
แครี่
อ๋อ
พวกเราลงไปเถอะปูนปูน ฮะ เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน
ฮะ
ฮะคุณพ่อแครี่
ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะ
คุณพ่อแครี่ครับ
ปูปู
คุณพ่อแครี่อยากให้ผมช่วยไหมครับ
อืมปูปู มีทางทำให้ฟันเฟืองหยุดชั่วคราวไหม
ไม่ต้องห่วงผมจัดการเองปูนปูน
รบกวนด้วยนะปูปู
มือช่วยเหลือกัปตัน
คุณพ่อแครี่สู้สู้คุณพ่อแครี่สู้สู้คุณพ่อแครี่สู้สู้ คุณพ่อแครี่สู้สู้ คุณพ่อแครี่สู้สู้
พ่อคะ ที่แท้พ่อก็เหมือนปูปูที่คอยปกป้องความปลอดภัยให้กับทุกคน พ่อเก่งที่สุดเลย พ่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่ สู้ๆนะคะพ่อคะสู้ๆ
อืม เฮ้ย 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 ฮะ ฮะ
ฮะ สำเร็จแล้ว
นี่มัน สร้อยของแครี่นี่
คุณพ่อแครี่พวกเรารีบไปรับแครี่ลงมาเถอะครับ
ฮะ อืม แครี่ แครี่
พ่อคะพ่อคะ
แครี่ พ่อกับปูปูมารับลูกแล้วนะแครี่พ่อขอโทษพ่อมาช้าไปพวกเราลงไปเถอะอืม
พ่อคะ เออ
อ๋อ
แครี่ไม่เป็นไรครูก็โล่งอกแล้ว
พ่อรับปากลูก ต่อไปจะอยู่กับแครี่ลูกรักให้มากๆ
เออ พ่อคะหนูรักพ่อ
อืม